สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้กีตาร์จะมาเปลี่ยนสีผมนะคะ แล้วก็มาตัดผมทรงใหม่ต้อนรับ summer ด้วยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีก3ชั่วโมงเจอกันใหม่นะคะ
ได้ <laughs> ประมาณชั่วโมงครึ่งไม่นานเดี๋ยวเจอกันสีผมมาดูนะ
โอเคค่ะอีกชั่วโมงครึ่งเจอกันค่ะ
สีผมแบบนี้
อันนี้
ลองดูนะคะโอ้
อันนี้สีเก่านะคะ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
3-4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนเจอกันสวัสดีค่ะ ไปส่องแล้วนะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะไหนดูซิสวยไหมหันหลังนิดนึงค่ะ ก้มดีไหมก้มดีไหม
ก้มอะครับ
ให้คุณเขาหันหน้ามาหาพี่แจ็คแล้วก้มเลยค่ะ
ก้มไหมครับ
ถ้าก้มโค้งเลิศไหนดูเซ ไหนดูคนก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูคนกำลังส่องคนอยู่ อุ้มสะบัดผม แหมถ้าจับผมผู้หญิงนี่เสียเลยนะอุ้ม เดี๋ยวดูสีดูคนดูส่องนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สีสวยอ่ะ อันนี้สีอะไรคะสะบัดกลับเลยค่ะ
เป็นบอลธรรมชาติครับ
ผมมาด้านหน้าเลยค่ะ จับผมมาด้านหน้านิดนึงค่ะ บรอนธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ครับเป็นธรรมชาติ
ไม่ ออกประกายแบบ
มันจะมีความหมุนแค่นิดเดียว
นิดนึง
ใช่แต่ จริงๆอะถ้าเรามองดูมันจะเป็นธรรมชาติเพราะมันจะไม่หมุนมาก
ขยับไปใกล้ๆกันนะคะ
ครับไม่หมุน
โอเคเลยสีสวย อยากให้เพื่อนๆมาใช้บริการได้นะคะ เติมโคนเมื่อกี้กับตอนนี้ต่างกันมากค่ะ โอเค แล้วฝากขายซื้อขายอะไรนะ ขายครีมยังไงนะลูก
KNG ไม่ใช่ครีม
อะไรนะ
KNG
KNG เป็นไรลูก
เป็นเครื่องสำอาง KNG
ค่ะ อันนี้เป็นมิสลีโอนะคะ 2008 น้องกีตาร์นะคะ ขอบคุณค่ะ